ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สอง กับ สาม เจาะ สองศูนย์ สองสี่ เน้น สองหนึ่ง สองหก เจาะ สามศูนย์ สามสี่ เน้น สามหนึ่ง และ สามหก ชุด สาม ตัว หกสองสาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ